สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็รักการฟังนิยายค่ะฟังไปเพลินๆนะคะสำหรับเรื่องที่แอดหวานอยากเล่าเป็นเรื่องใหม่นะคะต่อจากเรื่องชายาทรนงซึ่งก็สนุกมากๆนะสำหรับเรื่องนั้นนะคะสำหรับท่านที่มีเวลาก็ไปฟังเพลินๆตั้งแต่ต้นจนจบบริบูรณ์ได้นะคะเรามาขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะพลิกชะตาลิขิตรักกำจัดแค้นนะคะเรื่องนี้แอดหวานก็เลือกมาเล่าให้กับทุกๆท่านฟังค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นนิยายจีนนะคะแล้วก็ยังไม่มีการนำไปสร้างเป็นซีรีส์เลยนะคะทีนี้หวานนั้นได้อ่านเรื่องนี้จบไปแล้วหวานก็มีความคิดว่าหน้าของน้องเถียนซีเหวยนะคะรอยมาส่วนพระเอกนั้นนะคะพระเอกค่อนข้างจะโหดค่ะก็อยากจะให้เป็นจางหลิงเหอก่อนนะคะอยู่ใน comfort zone ของคุณจางหลิงเหอแต่ณจุดนี้คือเป็นจินตนาการของแอดวานเฉยๆนะคะว่าน่าจะเป็นดาราสองท่านนี้โคจรมาพบกันนะคะก็รอละกันในเวอร์ชันละครยังไม่มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาค่ะเรามาฟังนิยายกันไปเพลินๆก่อนนะคะลมหนาวพัดโชยเหมันตฤดูท้องฟ้าสว่างช้าๆภายในห้องเพดานต่ำจึงยังสลัวร่างหลินซีเหวยนอนอยู่บนเตียงคิ้วเรียวขมวดหมุนเพียงมองก็รู้ว่ายามนิทราคงหาได้หลับสนิทฝันดีไม่เสียงทำอาหารในหมู่บ้านค่อยๆดังขึ้นชาวนามิได้มีเวลาว่างให้สุขสบายมากนักแม้ว่าเป็นวันที่อากาศหนาวเย็นเช่นนี้ผู้คนไม่น้อยก็ต้องลุกขึ้นมาติดเตาทำอาหารมีเสียงเคลื่อนไหวดังมาจากเรือนหลักที่สว่างที่สุดในลานบ้านดูเหมือนหลินต้าเหนียงนั้นจะตื่นนอนแล้วหลินเหวยซีคุณคิดอย่างงุนงงทว่ามือเท้ากลับไร้เรี่ยวแรงละไม้ถูกจองจำอยู่ในห้วงฝันไม่อาจสลัดหลุดออกมาได้ไอ้เรือนหลังใหญ่สีแดงชาติราวกับความฝันสาวใช้นางหนึ่งก้าวมวยผมสองข้างแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมชั้นดีจากซานซีเนื้อผ้าสีสันสดใสเป็นประกายนางผู้นี้ก้มหน้าขายไม่กล้าสบตาคนน้ำเสียงเบายิ่งกว่ายุงบินซื้อจื่อเฟยเมื่อคู่เรือนหน้าแจ้งว่าวันนี้ซื้อจื่องานยุ่งไม่มาแล้วนะหากท่านไม่สบายก็ให้ตามหมอหลวงมาดูอาการเถิดสตรีตรงหน้าเหมือนจะนิ่งงันไปครู่ใหญ่เป็นเนิ่นนานกว่าจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่างานยุ่งหรือข้าถึงกับไม่รู้เรื่องสำคัญอะไรถึงปานนี้ถึงกับสำคัญยิ่งกว่าข้าผู้เป็นภรรยาเอกที่กำลังจะป่วยตายซื้อจื่อเฟยไม่ต้องพูดอีกข้าไม่อยากฟังหญิงสาวไอขึ้นสองสามครั้งนางพยายามข่มกั้นอาการไอคล้ายไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ผู้อื่นได้เห็น สาวใช้ที่ยืนอยู่เหมือนรู้จริตของเจ้านายท่านนี้ จึงรีบสะกดลมหายใจตนก้มหน้านิ่ง ไม่มองท่าทางอ่อนแอป่วยไข้ของอีกฝ่าย ผ่านไปครู่หนึ่ง เสียงไอค่อยบรรเทาลงบ้าง ผู้เป็นนายไม่สนใจที่จะดื่มชาให้ชุ่มคอ หากพยายามฝืนถามขึ้นว่าใครมาแจ้ง สาวใช้สีหน้าสุดกล้ำกลืน ซื้อจื่อเฟย พูด สาวใช้ถอนหายใจกล่าวว่า แม่นางหวินหุยหวินหุยหรือนางหัวเราะขึ้นเบาๆ อย่างมิอาจบอกได้ว่ากำลังเสียดสีหรือเย้ยหยันตนเอง ถึงกับเป็นนาง แย่งชิงไม่ไหว แย่งชิงไม่ไหวดังคาด นางรับใช้ซื่อจื่อมาหลายปี ทั้งยังเป็นคนที่สันหวังเฟยจัดหามาให้ ความสัมพันธ์สนิทชิดเชื้อยาวนานมาหลายปีเยี่ยงนี้ ใช่ว่าคนนอกอย่างข้าจะเทียบได้ เห็นอยู่ว่าเป็นซื่อจื่อเฟย กลับบอกว่าตนเองเป็นคนนอก วาจานี้ผู้อื่นที่ไหนได้ยินเข้า ก็ต้องเป็นหัวเราะ แต่ในจวนเหยียนหว่าง สาวใช้กลับทราบดีว่าซื่อจื่อเฟยกล่าวไม่ผิด ซื่อจื่อกับซื่อจื่อเฟยแต่งงานกันมาได้แค่1 ปีเท่านั้น ถึงกับสู้คนนอกยังไม่ได้ ซื่อจื่อเฟยป่วยหนักเช่นนี้ พวกนางแอบไปเชิญซื่อจื่ออยู่หลายครั้ง โดยไม่ให้ซื่อจื่อเฟยรู้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งชวนให้หนาวเหน็บใจมากขึ้นทุกครั้ง สาวใช้รู้ว่าแม้เจ้านายตนจะปากแข็ง ไม่ยอมให้พวกนางไปเชิญซื่อจือ แต่กลับแซงปิดตาข้างหนึ่งกับการกระทำเหล่านี้ของพวกนาง เห็นได้ชัดว่าซื่อจือเฟยเองก็คิดถึงซื่อจือ แต่ทว่าไม่เลย ซื่อจือไม่เคยมาเลยสักครั้ง หลินเหวยซียังคงหลับตานอนอยู่บนเตียงไม้ที่แสนโกโรโกโซ น้ำตาไหลจากหางตาไม่หยุด ทำเอาหมอนเปียกชุ่มไปหมด นางรู้ว่าตนถูกมารครอบงำจิตใจแล้ว แม้ในฝันความทรงจำในอดีตก็ยังคงเกาะติดไม่ยอมปล่อย ทั้งยังพานางกลับไปยังจวนเหยียนหว่าง พานางกลับไปยังการแต่งงานที่ล้มเหลว อันที่จริงแล้ว นางมิได้มีนามว่าหลินเหวยซี ทั้งยังมิใช่หญิงสาวในหมู่บ้านเล็กๆนี่ ตระกูลเดิมในชาติภพก่อนของนางมีชื่อเสียงโดดเด่นมาก เดิมนางมีนามว่าเกาซี เป็นหลานสาวคนโตสายภรรยาเอกในจวนอิงกัวกง บิดาของนางก็คือบุตรชายคนเดียวของภรรยาเอกกัวกง มารดาผู้ให้กำเนิดนางคือบุตรสาวคนเดียวของโซ่คังต้าจางกงจู นางเกิดในตระกูลเช่นนี้ ชาติกำเนิดจึงไม่ธรรมดาสามัญ เพราะสถานะสูงส่ง แต่เล็กมาเกาซีจึงเป็นคนไม่ยอมคน ตอนออกเรือนก็หาได้ทำให้ตนเองต้องเสียหน้า นางอาศัยอำนาจบารมีของโซ่คังต้าจางกงจู่ผู้เป็นยายออกเรือนไปกับกู้เฉิงเย่าบุตรชายคนเดียวของเหยียนหว่างพอเรื่องงานสมรสถูกประกาศออกไปทั่วทั้งเมืองหลวงต่างก็แตกตื่นประหลาดใจต้าจางกงจู่ถึงกับเลือกบุตรชายคนเดียวของเหยียนหว่างให้กับเกาซีบารมีของต้าจางกงจู่นับว่ายิ่งใหญ่มิใช่น้อยเลย กล่าวถึงเหยียนหว่างในใต้ล่าไม่ว่าบุรุษสตรีผู้เฒ่าหรือเยาว์วัยแม้กระทั่งเด็กน้อยก็ย่อมต้องเคยได้ยินชื่อเสียงอันเกรียงไกลของเขา ในปลายรัชศกเจียนเจ้าของอดีตหวงตี้บ้านเมืองระสำระสาย ปู้กุ้ยเฟยวางอำนาจเหิมเกิมขุนนางควบคุมบงการราชสำนักหากมิใช่เหยียนหว่างนำกำลังเข้าเมืองหลวงมาช่วยหวงตี้สยบความโกลาหลพดุงความเป็นธรรมสังหารกลุ่มขันทีโฉดเกรงว่าคงได้ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินไปแล้วเหยียนหว่างปกป้องราชบัลลังก์เอาไว้ได้ครั้นอดีตหวงตี้เสด็จสวรรคตก็ยังช่วยประคับประคองหวงตี้พระองค์ใหม่ที่มีพระชนมายุเพียง8 พรรษาขึ้นครองราชย์ประเทศราชใต้อานัตตาโจคิดรังแกหวงตี้ผู้ยังเยาว์ชันษาปีที่2ในรัชกาลชายแดนหลายด้านเกิดความไม่สงบเหยียนหว่างทูลขอพระราชานุญาตยกทัพออกศึกไปด้วยตนเองนำกำลังทหารออกจากเมืองหลวงไปปราบปรามจนสงบราบคาบ ในวันที่เกาซีป่วยหนักไม่อาจจะลุกจากเตียงแนวหน้าก็เพิ่งส่งข่าวชัยชนะครั้งใหญ่ของเหยียนหว่างมาถึงพอข่าวชัยชนะมาถึงภายในราชสำนักก็โห่ร้องฉลองชัยกันเอิกกระเริกพูดอย่างไม่เกรงใจก็คือหวงตี้พระองค์น้อยยังทรงพระเยาว์เฉียนไท่โหขลาดเขาอ่อนแอขุนนางในราชสำนักก็ยิ่งก่อความวุ่นวายตอนนี้ทั้งแผ่นดินต้าโจล้วนต้องอาศัยเหยียนหว่างปกป้องแต่เพียงผู้เดียว เหยียนหว่างมีกู้เฉิงเหยาเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวเกาซีเป็นภรรยาเอกของกู้เฉิงเหยาพอสามีออกรบชนะได้ความดีความชอบมากมายนางควรรู้สึกเป็นเกียรติด้วยถึงจะถูกแต่น่าเสียดายเกียรติยศของจวนเหยียนหว่างก็เป็นของจวนเหยียนหว่างไม่เกี่ยวอันใดกับซื่อจื่อเฟยเช่นนางบางครั้งเกาซีก็แอบคิดตอนนางเพิ่งแต่งกับกู้เฉิงเย่าเห็นอยู่ว่ารักกันหวานล้ำปานน้ำผึ้งแต่เหตุใดอยู่ๆเขาก็เย็นชากับนางในภายหลัง ยังจำได้ว่าคืนแต่งงานคืนแรก ตอนกู้เฉิงเย่าเปิดผ้าคลุมหน้าออก ยังแอบหลบผู้อื่นส่งยิ้มให้นางแล้วกล่าวว่า เจ้าดูสิข้าหาเจ้าเจอจนได้ เกาซีรู้สึกสับสนงุนงงไปหมด นี่หมายความว่าอย่างไรกัน แต่คืนแต่งงานสามีภรรยาร้วนหน้าบาง กู้เฉิงเย่าคิดว่าการนิ่งเงียบของนางเป็นเพราะเขินอาย ยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีก ดารุณีน้อย ผู้ใดบ้างไม่ใฝ่ฝันถึงความรัก เกาซีเติบโตมาด้วยการฟังเรื่องราวความดีความชอบของเหยียนหว่าง ตอนนี้ได้แต่งกับบุตรชายคนเดียวของเหยียนหว่าง อีกฝ่ายยังเป็นหนุ่มรูปงามเหนือสามัญเพียงนี้ ดวงใจดารุณีน้อยของเกาซีพลันถูกกระแทกโดยแรง ทั้งยังเต้นโครมคลามดีใจที่จะได้เป็นภรรยากู้เฉิงเยา เขาและนางรักใคร่กันลึกซึ้งมาถึง1 เดือน เงาร่างแทบไม่แยกจากกัน เกาซีมีความสุขราวกับตกอยู่ในไหน้ำผึ้ง แต่เล็กจนโตนางเห็นมารดาต้องฝืนทน บรรดาอนุภรรยานางกลับไม่เคยคิดเลยว่าการแต่งงานของตนเองจะงดงามสมบูรณ์แบบเช่นนี้ แต่นางประเมินความหวังดีของสวรรค์ผิดไป ดอกไม้สดย่อมโรยลา รูปโฉมงามย่อมชลา สิ่งที่งดงามสมบูรณ์แบบเกินไป มักไม่อยู่ยั่งยืนนาน แค่เพียงเดือนเดียวเท่านั้น ท่าทีของกู้เฉิงเหยาก็เปลี่ยนไป วันนั้นเขาถามนางด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นว่า เหตุใดเจ้าต้องโกหก เหตุใดต้องแอบอ้างชื่อสวมรอย อะไรกัน ตอนนั้นนางกำลังเย็บเสื้อให้กู้เฉิงเหยา นางไม่ค่อยเก่งเรื่องเย็บปัก และเพราะฝีมือก็สู้เกาหรันไม่ได้ ดังนั้นก็จึงยิ่งไม่ชอบทำ แต่ตอนนี้นางคิดเย็บเสื้อให้กู้เฉิงเหยาด้วยตนเองสักชุดหนึ่ง ถึงขนาดทำเอานิ้วมือเต็มไปด้วยรูเข็มแทง ก็หาได้คิดจะใส่ใจ พอได้ฟังวาจาของกู้เฉิงเหยา เกาซีถึงกับงงงัน โกหกอะไรกัน แอบอ้างอะไรกัน ตั้งแต่นั้นมา ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของเกาซีกับกู้เฉิงเหยาก็เริ่มเย็นชาลง จะบอกว่าร่วงหล่นลงผันจังก็ไม่เกินไปนัก เกาซีเป็นหลานสาวคนโตในจวนกัวกง เป็นบุตรีที่เกิดจากภริยาเอกของซือจือ ทั้งยังมียายเป็นถึงต้าจางกงจุ อุปนิสัยเรียกได้ว่าแข็งกร้าวอย่างที่สุด ในเมื่อกู้เฉิงเหยาไม่มาก็จงอย่าได้มาอีก อย่าหวังว่านางจะเหมือนพวกอนุภรรยาเหล่านั้น ที่วันๆพยายามแย่งชิงความโปรดปรานจากสามี ต่อมานางกับเขาก็ยิ่งเหินห่างพลิกผันเป็นดังศัตรู สุดท้ายแล้วเกาซีหดหู่อัดอั้นจนล้มป่วย ตอนไม่อาจจะลุกขึ้นจากเตียงได้อีก กู้เฉิงเหยายังถึงกับไม่ยอมมามองดูนางสักครั้ง เกาซีเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองมาก ทว่าการแต่งงานที่ล้มเหลวทำลายความภาคภูมิใจของนางจนหมดสิ้น ก่อนสิ้นใจเกาซีก็ยังยอมรับไม่ได้ นางทำผิดอันใดหรือไฉนกู้เฉิงเหยาไม่ชมชอบนาง แม้มิได้รักใครโปรดปรานแต่กับผู้เป็นภริยาใหญ่จึงไม่ให้แม้แต่เกียรติสุดท้ายแก่นางกันเล่า อาจเพราะความคับแค้นยังไม่จบสิ้น ดวงวิญญาณนางจึงมิได้ถูกยมทูตหัววัวหัวม้ามาเกี่ยวเอาไป ล่องลอยไปมาพักหนึ่งก็หวนกลับคืนโลกมนุษย์อีกครั้ง ครั้งเนี้ยเกาซีได้รู้แล้วว่าเหตุใดกู้เฉิงเหยาจึงถามนางสองประโยคนั้น เหตุใดตนเองอยู่ๆจึงไม่เป็นที่รักใคร่โปรดปราน เกาซีได้พบหนังสือเล่มหนึ่งท่ามกลางแสงขาวโพลนรอบด้าน นางนึกสงสัยจึงลองเปิดอ่านดู จากนั้นเนื้อหาด้านในก็ทำเอานางตกตะลึงจนตัวแข็งทื่อก่อนร่างจะสั่นเทาไม่หยุด ในหนังสือมีเรื่องราวชีวิตของเกาซี แต่น่าเสียดายตัวละครเอกมิใช่นาง หากเป็นแต่น้องสาวต่างมารดาต่างหาก ผู้เป็นดั่งน้ำตำในตาของนางมาตั้งแต่เด็ก เกาหรัน ในหนังสือบอกว่าเกาหลันข้ามมิติมา เกาซีไม่เข้าใจว่าอันใดคือข้ามมิติ ทั้งในหนังสือก็กล่าวถึงเพียงน้อยนิดแล้วก็ข้ามผ่านไป แต่นั่นหาได้สำคัญไหม สิ่งที่ทำให้เกาซีสนใจจริงๆก็คือเรื่องราวต่อจากนั้น ตามคำบรรยายในหนังสือ เกาหรันข้ามมิติมาแล้วก็กลายเป็นบุตรสาวของอนุภรรยาที่ไม่ได้รับความโปรดปรานในจวนอิงกัวกง อายุ6 ปีก็ป่วยหนักเกือบตาย บางทีอาจจะตายไปแล้วจึงได้ถูกเกาหรันเข้าครองร่างแทน เกาหรันยืมร่างศพฟื้นคืนชีพ เปลือกนอกเป็นเด็กหญิงตัวน้อยอายุ6 ขวบ แต่จิตวิญญาณเป็นผู้ใหญ่อายุ 26 นางอาศัยความรู้สมัยใหม่รวมกับประสบการณ์อย่างผู้ใหญ่ เสแสร้งแกล้งทำเป็นโง่เขลาไม่มีรู้ความ แสดงตนดุจสุกรกลืนกินพยัคฆ์ไม่เพียงช่วยหานซือ มารดาตนเองให้ได้เป็นอนุภรรยาคนโปรด ซื่อจื่อจวนอิงกัวกง ทั้งยังอบรมสั่งสอนน้องชายตนเองเป็นอย่างดี วันหน้าบุตรชายของอนุภรรยาผู้นี้จะได้เป็นซื่อจื่อผู้สืบทอดตำแหน่งกัวกงต่อ เกาหรันเองตอนอายุ 13 ได้เคยช่วยคนสวมหน้ากากผู้หนึ่งเอาไว้ที่วัด นางไม่คิดเปิดเผยสถานะ แต่อีกฝ่ายกุมมือนางเอาไว้ไม่ยอมปล่อยให้นางไป เกาหรันจึงหาทางออกด้วยการปลดป้ายหยกประดับกายชิ้นหนึ่ง ให้เขาไปตามหานางเอาเอง เกาซีอ่านถึงตรงนี้ก็หัวเราะเสียงดังอย่างเศร้าใจ ยิ่งหัวเราะน้ำตาก็ยิ่งไหล มีหน้าตอนนางเป็นเด็กมักจะถูกผู้ใหญ่ตำหนิว่าสู้เกาหรัน ที่รู้ความและเข้าใจผู้อื่นมากกว่าไม่ได้ ไม่ว่าเรียนอะไรก็เลวสู้เกาหรันไม่ได้ เดิมนางเคยคิดว่าเกาหรันอาจจะมีพรสวรรค์เฉลียวฉลาดมาแต่กำเนิดจริงๆ ตอนนี้คิดดูแล้วเกาหรันไม่ใช่เด็กน้อย อายุจริงเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับมารดาของเกาซี เป็นนางปีศาจเฒ่าในร่างเด็กผู้หนึ่ง ไม่แปลกที่จะทำอะไรก็รอบคอบมีชั้นเชิงไปหมด มีหน้าเล่าคืนวันเข้าหอนั้น กูเฉิงเหยาจึงกล่าวกับเกาซีว่า เจ้าดูสิ ข้าหาเจ้าเจอจนได้ มีหน้าเล่าต่อมากู้เชิงเหยาจึงหาว่านางโกหก ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เกาซีโมโหจนขอบตาแดงกล่ำ มารดานางเป็นถึงบุตรสาวของโซคังตาจางกงจู องค์หญิงใหญ่มีบุตรสาวเพียงคนเดียว แค่คิดดูก็รู้ได้ว่าหญิงทรนงในศักดิ์ศรีเพียงใด ดังนั้นแต่ไรมาจึงวางตนสูงสัก กริยาเย็นชาไม่ยอมแสดงท่าทางอ่อนโยน ทั้งยังไม่ยอมแสดงท่าทีอ่อนข้อให้กับสามี แต่เล็กมาเกาซีจึงได้เห็นกับตาว่า มารดานั่งโดดเดี่ยวใต้แสงตะเกียง ตั้งแต่ค่ำมืดจนถึงฟ้าสางก็ไม่เห็นสามีมา ในยามนั้นบิดาเกาซีหรือก็คือซื่อจือของจวนอิงกัวกง น่าจะอยู่ที่เรือนของหานซื่อ เกาซีรู้สึกสงสารมารดาตนเอง และโมโหนางจิ้งจอกอนุภรรยาผู้นั้น แต่นางเป็นคุณหนูจากสายภรรยาเอก ไม่อาจลดตัวลงไปมีเรื่องกับอนุภรรยาของบิดา ดังนั้นนางจึงตั้งใจอ่านหนังสือ คิดจะเอาชนะเกาหรันให้ได้ น่าแปลกที่ว่าไม่ว่าเกาซีทุ่มเทเวลาลงไปเท่าไหร่ ทำอะไรก็ยังสู้เกาหรันไม่ได้ เกาหลันดีดท่วงทำนองเพลงแปลกใหม่เป็น ทำให้อาจารย์สอนพินต้องตะลึงงัน นางคิดค้นหมากเรียงห้าหมากกระโดด ทำเอาพี่น้องในจวนเล่นกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีใครยอมใคร บางครั้งเกาหรันยังหลุดปากท่องบทกลที่มีความหมายลึกซึ้งแยบยลออกมาอีก แต่พอถามอีกครั้งเกาหรันเพียงแค่ยิ้มเล็กน้อยบอกว่า ตนเองนึกออกมาได้แค่วรรคเดียว ที่เหลือนั้นลืมไปหมดแล้ว บทกลที่มีความหมายลึกซึ้งแยบยลเช่นนี้ ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าเกาหรันจะลืมไปหมดแล้วจริงๆ แต่กลับรู้สึกว่านางจงใจงามประกาย ดังนั้นทุกคนในจวนจึงให้ความสำคัญกับนาง เกาซีจึงได้ถูกบุตรสาวอนุภรรยาข่มไว้เช่นนี้ จนรู้สึกกดดันไม่น้อย ดีที่สถานะเกาซีสูงชั้นกว่าเกาหรันมาก ด้วยการหนุนอยู่เบื้องหลังของโซ่คังต้าจางกงจุ เกาซีจึงได้แต่งงานกับกู้เฉิงเหยาจวนเหยียนหว่าง เกาซีเคยแอบคิดในใจว่าในที่สุดนางก็ชนะเกาหรันได้ก้าวหนึ่ง มองไปทั่วเมืองหลวงนี้ไม่มีผู้ใด สถานะสูงกว่ากู้เฉิงเหยา แม้เกาหรันจะเขย่งยืดอีกเท่าใด วันหน้าตระกูลสามีนางก็ย่อมต่ำกว่าของตน น่าเสียดายที่โลกนี้ช่างเล่นตลก เกาหลันเคยช่วยบุรุษผู้หนึ่งที่วัดแห่งหนึ่ง ช่างบังเอิญที่บุรุษผู้นั้นก็คือกู้เฉิงเหยา ตอนนั้นเกาหลันคิดสลัดให้หลุดจากการเกาะกุม จึงได้ปลดหยกประดับไปให้ หยกนั้นเป็นรูปปลาสองตัว เดิมก็เป็นคู่ นี่เป็นสิ่งที่คนนอกผลิตขึ้นแล้วก็นำมาส่งมอบให้เกาซี นางรู้สึกว่างานแกะสลักทำมาได้ประณีต จึงยกครึ่งชิ้นให้กับเกาหลัน เดิมเป็นหยกประดับของเกาซี เกาหลันกลัวว่าจะมีเรื่องยุ่งยาก ดังนั้นจึงเอาของที่เกาซีเคยมอบให้นางเป็นการส่วนตัว ไปใช้เลี่ยงเพศภัยที่อาจจะมาถึงตน ถ้าเกิดวันใดมีใครมาตามหาถึงที่ คนรับเคราะห์แทนก็ย่อมต้องเป็นเกาซี กู้เฉิงเหยาบังเกิดรักแรกพบกับสตรีลึกลับที่ช่วยเขาไว้ในคืนข้างขึ้นผู้นั้น แม้ว่าไม่เคยเห็นหน้า แต่ตัดสินใจแล้วว่าถ้าไม่ใช่นางก็จะไม่แต่ง ทว่าก็เกิดเหตุผิดพลาดกับตาลปัตร กู้เฉิงเหยานำหยกครึ่งส่วนนั้นไปตามหา จนพบเกาซี แล้วก็แต่งงานกับเกาซี เขามั่นใจว่าเกาซีคือผู้มีพระคุณที่ช่วยตนเอาไว้ หลังแต่งงานแล้วในเดือนแรกจึงรักกันหวานล้ำ แต่พอเดือนที่สองเกาซีกลับไปเยือน จวนอิงกัวกง กู้เย่าเฉิงติดตามไปเป็นเพื่อนนาง และที่จวนก็ได้พบกับน้องสาวภรรยา ซึ่งก็คือเกาหรัน เกาซีผู้ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยู่ๆต้องมาเกี่ยวพันกับการตอบแทนบุญคุณ ถูกกล่าวหาว่าโป้ปด แล้วยังถูกทอดทิ้ง เมื่อพี่สาวผู้ชั่วร้ายซึ่งมาสวมรอย เป็นผู้มีพระคุณแล้วทำการลวงหลอก ความรู้สึกถูกเปิดโปง หลังจากนั้นการแต่งงานก็หาใช้ความโชคดี มีความสุขอีกต่อไป เกาซียังเป็นคนนิสัยแข็งกร้าว ยิ่งกู้เฉิงเหยา เพิกเฉยกับนางนางก็ยิ่งต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น เกาซีทุ่มเทดูแลจวนเหยียนหวางอย่างเต็มที่ ลงมือจัดการเรื่องที่นาและร้านค้าของจวนเหยียนหวางด้วยตนเองอย่างเด็ดขาด ในจวนก็วางอำนาจบารมีข่มคนข้างกายของกู้เฉิงเหยา รวมทั้งเล่นงานอิ่นหุย สาวใช้คนสนิทที่ดูแลปฏิบัติกู้เฉิงเหยามา10 ปี เกาซีมั่นใจว่าคิดว่าหากตนเองจัดการได้ยอดเยี่ยมพอ กู้เฉิงเหยาย่อมจะต้องเห็นความดีของนางแล้วก็กลับตัวกลับใจ ทว่านางกลับต้องทนใช้ชีวิตอย่างอัดอั้นตันใจจนตายจากไป โดยไม่ได้เห็นกู้เฉิงเหยากลับตัวกลับใจแต่อย่างใด เรื่องราวเล่ามาถึงตรงนี้ เกาซีได้แต่ทอดถอนใจกับชะตาไร้วาสนาของตนเอง วาสนาของนางกับกู้เฉิงเหยามีไม่พอก็แล้วไปเถอะ แต่เนื้อหาในหนังสือเพิ่งดำเนินมาได้เพียงครึ่งเรื่อง จุดซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่สุดจริงๆก็คือ เรื่องราวหลังจากการเสียชีวิตของเกาซีผู้เป็นบุตรีสายภริยาเอก ซึ่งเป็นคนไม่ได้ความ จวนอิงกัวกงก็รู้สึกว่าเกาซีขาดไร้คุณสมบัติ หาใช่แบบอย่างของการเป็นภริยาและสะใภ้ที่ดี ตามบรรทัดฐาน จวนอิงกัวกงรู้สึกผิดต่อกู้เฉิงเหยา จึงเสนอยกเกาหรันให้แต่งมาเป็นภริยาเอกต่อ กู้เฉิงเหยาย่อมเห็นด้วย ดังนั้นหลังเกาซีตายจากไปได้ไม่นาน เกาหรันก็แต่งเข้ามาเป็นภริยาเอกคนใหม่แทน หลังเกาหรันแต่งเข้าจวนเหยียนหวัง ความอ่อนโยนในใจของนางการยอมลงให้กู้เฉิงเหยาทุกอย่าง กู้เฉิงเหยาก็ยิ่งทนุถนอมนางดั่งสมบัติล้ำค่าที่สูญเสียไปแล้วได้กลับคืนมา สองคนรักใคร่ปองดองรู้ใจกันและกัน กู้เฉิงเหยาหลงรักเกาหรันอย่างแท้จริง ถึงกับยอมปลดระวางอนุภรรยาทั้งหมด เพื่อนางโปรดปรานนางเพียงผู้เดียว จากนั้นก็ผ่านไปอีกหลายปี กู้เฉิงเหยารับตำแหน่งต่อจากเหยียนหวังกลายเป็นเสาหลักใหม่ในราชสำนัก แต่แม้เป็นเช่นนี้ เขาก็ยังไม่ยอมมีอนุภรรยา ครึ่งหลังของหนังสือล้วนเป็นเรื่องราวหวานล้ำในชีวิตประจำวันของกู้เฉิงเหยากับเกาหรัน แต่ละบรรทัดบรรยายว่า กู้เฉิงเหยารักใคร่โปรดปรานเกาหรันเพียงใด เกาหรันฉลาดเฉลียวสามารถเพียงใด นางเป็นภรรยาที่อ่อนโยนรู้ใจ เป็นซื่อจื่อเฟยที่ทุกคนในจวนเหยียนหวังต่างให้ความเคารพยกย่อง ยามผู้คนในเมืองหลวงชื่นชมเกาหรัน ก็มักจะลากเกาซีออกมาเปรียบ เอาความล้มเหลวของเกาซีมาเทียบกับนิสัยและสติปัญญาของเกาหรัน สุดท้ายยังสรุปได้ว่าจริงที่ว่าแต่งภรรยาไม่อาจดูแค่เชื้อสายวงตระกูล อุปนิสัยใจคอเป็นเรื่องสำคัญที่สุด คุณหนูใหญ่จวนอิงกัวกงกับซื่อจื่อเฟยจวนเหยียนหวัง ก็คือตัวอย่างที่ดีที่สุด ดูสิเกาซีผู้เป็นภรรยาเอกที่ตกแต่งไปก่อนหน้า แม้แต่คำเรียกขานว่าซื่อจื่อเฟยเนี่ย นางก็ยังมีคุณสมบัติไม่พอ เกาซีอ่านถึงตรงนี้ก็ไม่อยากอ่านต่อไปแล้ว นางปิดหนังสือลงปล่อยให้น้ำตาไหลลินอาบสองแก้ม พระพุทธองค์ตรัสว่ามนุษย์มีความทุกข์7ประการ เกิดแก่เจ็บตาย เกียรติชังต้องอยู่ร่วม รักใครต้องผัดพราก ร้องขอไม่อาจได้มา กู้เฉิงเหยาก็คือคนที่เกาซีร้องขอไม่อาจได้มา แต่เล็กนางก็ไม่ค่อยได้ใจบิดากับญาติผู้ใหญ่ผู้ชายสักเท่าไหร่ หลังได้แต่งงานกับบุรุษที่ชมชอบ นางเห็นเขาไม่สนใจนาง จึงได้แต่ใช้ความแข็งกร้าวแสดงออกว่าไม่แยแส เพื่อปกปิดความในใจเอาไว้ จากนั้นก็พยายามหาทางทำทุกอย่างให้เขากลับมา จนนางหมดแรงไปเอง สุดท้ายต้องสิ้นใจตายจากไปอย่างไม่ยินยอม มิได้อยู่รอจนสามีกลับตัวกลับใจ ที่จริงตอนเกาซีตายก็รู้อยู่แล้วว่า กู้เฉิงเหยายังหนุ่ม ตระกูลยังยิ่งใหญ่เกรียงไกล วันหน้าย่อมต้องแต่งภรรยาคนใหม่ ด้วยอิทธิพลอำนาจบารมีของเหยียนวัง ในเมืองหลวงย่อมไม่ขาดสตรีมีชาติตระกูลสูง ที่จะแย่งกันแต่งกับกู้เฉิงเหยามาแทนที่นาง แต่คนผู้นั้นกลับบอกว่าไม่ต้องการ ผู้ใดหากมิใช่เกาหรัน เกาซีกวาดสายตาอ่านครึ่งหลังของหนังสือ นางจึงได้รู้ว่าที่แท้กู้เฉิงเหยาเองก็ทุกข์ใจ เพราะอยากได้ในสิ่งที่ไม่อาจได้มาเป็นเหมือนกัน เขายอมลดตัวลงไปเอาใจสตรีเป็นเหมือนกัน เขาถึงกับรักลึกซึ้งจนไม่นึกเสียใจที่จะครองตนอย่างสัตย์ซื่อเพื่อสตรีเพียงหนึ่งเดียว ไม่แตะต้องสตรีอื่นใดอีก เกาซีอ่านเจอคำว่าผู้ชายต่ำตมในหนังสือ แม้เกาซีไม่เคยได้ยินคำนี้แต่ก็สามารถเดาความหมายของคำนี้ได้ กู้เฉิงเหยาเป็นผู้ชายต่ำตมหรือ เหมือนจะไม่ใช่ เขาเองก็มีความรักลึกซึ้ง ยอมละทิ้งสตรีมากมายเพื่อสตรีเพียงหนึ่งเดียว แต่ความรักลึกซึ้งนี้กลับมิได้มอบให้แก่เกาซี ในใจเกาซีปวดป่าภาพตรงหน้าค่อยๆเลือนรางขึ้นมาอีกครั้ง เกาซีได้พบกับแม่นางบอบบางอ่อนแอผู้หนึ่ง แย้มยิ้มด้วยท่าทางเขินอายแล้วเอ่ยว่า พี่สาวผู้มีพระคุณ ข้าต้องไปหาท่านพ่อแล้ว6 ปีก่อนท่านช่วยข้าไว้ ข้าไม่มีสิ่งใดตอบแทน ได้แต่รบกวนให้ท่านมีชีวิตต่อไปแทนข้าด้วย หลังจากนั้นนางก็หมดสติไป เกาซีมึนงงไม่รู้ว่าตนเองสลบสลายไปนานแค่ไหน ครั้นตื่นขึ้นมาก็มองเห็นเตียงค่อนข้างเก่า ตู้ไม้ฝุ่นเคลอะกับมือขาวผ่องเรียวงามคู่หนึ่ง ด้านนอกเหมือนมีเสียงเอะอะอึกกระทึก ผู้คนมากมายส่งเสียงดังโหวกเวก เกาซีคล้ายได้ยินว่าพลีชีพเพื่อชาติ เหยียนหวังทูลขอพระราชโองการแต่งตั้งเป็นโห อะไรพวกนี้ เกาซียันร่างอ่อนแรงลุกขึ้น เดินไปยังโต๊ะเครื่องแป้ง จ้องมองใบหน้าในกระจกอยู่เนิ่นนาน ใช่แล้วหลานสาวคนโตสายหลักของจวนอิงกัวกง ซื่อจื่อเฟยเกาซี แห่งจวนเหยียนหวังได้ตายจากไปแล้ว นับจากวันนี้ไปนางก็คือหลินเหวยซีเอาละค่ะเพื่อนๆคะหวานขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จับใจความได้ในตอนเริ่มเรื่องว่า นางเอกของพวกเรานะคะ ชื่อว่าเกาซีเมื่อชีวิตที่แล้ว แล้วทีนี้ก็ถูกผู้ชายนะคะ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนนี้แหละที่เคยเจอกันนะคะ ที่แห่งหนึ่งที่วัดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นน้องสาวต่างมารดา ซึ่งน้องสาวต่างมารดาเกาหรันคนนั้นน่ะก็เหมือนกับว่าข้ามมิติมาก็คือมาแต่วิญญาณแล้วก็มาเข้าร่างคนอื่น จากนั้นก็ทำให้แม่ตัวเองนะคะ ได้ขึ้นมาเป็นอนุอยู่แล้ว แต่ว่าตอนแรกไม่ได้รับการโปรดปรานนะคะ แต่ว่าต่อมาเนี่ยก็ด้วยการช่วยเหลือของเกาหรันก็ทำให้แม่นั้นก็ขึ้นมาได้รับความโปรดปรานนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเรานะคะ เชื้อสายใหญ่โตระโหฐาน <laughs> แต่แล้วนะคะก็ต้องมาแพ้ให้กับเกาหรันคนนั้นค่ะ จากนั้นก็พอตายไปนะคะ ก็ไม่ได้เห็นหน้าสามีด้วย เพราะสามีก็ไม่มาดูดำดูดีเลยนะคะ ตายไปเสร็จสามีก็แต่งน้องสาวเข้ามาเลยนะคะ น้องสาวต่างมารดาของทางด้านเกาซีแล้วเกาซีนั้นนะคะ วิญญาณก็ไม่ได้ไปเวียนว่ายตายเกิดค่ะลอยล่องไปล่องมาแล้วก็มาเข้าร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหลินเหวยซีนี่เองอ้าวละค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราไปสนุกหนึบหนับกันต่อกับ episode หน้านะคะ ของพลิกชะตาลิขิตรักกำจัดแค้นค่ะ สวัสดีค่ะ